สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมาซื้อมะละกอไว้กินครับผมนี่ครับ มะละกอสุกครับพี่น้อง นี่ครับผมจอนปลูกไว้ขายให้แรงงานไทยในอิสราเอลครับผมนี่ครับพี่น้อง ไปกินสุกมันครับ
โอ้ยเหลืองหุยเลย
เนาะเหลียงหุยเลยเนาะ
เป็นแต่เสียบไปวะ
ครับพี่น้องโอ้เนี่ย พูดนะครับสะออนไหล เกี่ยวไปนะโมมไว้ถ้ากินได้ครับพี่น้องกินสุกมัน นะครับโอ้บักหลายเลยจอดปลูกไว้ขายเนาะไปขายแรงงานไทยเนาะ
พี่เหลืองหุยพี่พาเอาพี่พี่
เอ๊ะ โอ้เฮ้ยพี่น้อง
อืม
คัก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 ครับผม โอ้ไปกินสุกนี่
อืม
นี่ครับพี่น้องโอ้นี่ครับผม โอ้ สามลูกไหม
อืม
นี่จะลูกยังไงไหม โอ้
เดี๋ยวได้ได้ฟ้าฟ้าเอาไปเบิ่งต้นไม้ไปเบิ่งต้นไม้ก่อนมันยังมีต้นดีกว่านี้
เนาะ เนี่ยโอ้บักหลายเลยพี่น้องเลย
อืม
พูดนะครับเบื้องต้นครับผมนี่จะลูกยังไง อีกคนนี้ครับแรงงานไทยมาซื้อคุ้มเพื่อนนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับผม อ๋อที่เต็มถุงเลย
พี่ครับผมไอ้เพิ่นมาจากแคมป์ซีมันครับผมแคมป์ใหญ่ คาราบานใหญ่ครับผม ปาด บูคือดูแข่งเนี่ย
ลงเนาะ
เออดูแข่ง
โอ้ สวรรค์สวรรค์
พี่พี่พี่วะนี่
อืมอืม
ต้นนั้นนี่ดิ
อืมครับครับ
นวลเหลืองๆไง
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อครับผมมาหาซื้อมะละกอครับวันหยุดพี่น้อง นี่ครับผม มาหาซื้อมะละกอครับจอดปลูกไว้ขายให้แรงงานไทยเหรอครับพี่น้อง นี่ครับผม แรงงานไทยมาหาซื้อมะละกอไว้กินพี่น้อง ฮะ บ่ โอ้บักฮุงยังหลายเลยวะพูดนะ นี่หน่อยมัน เออป้าพี่น้อง สอนสอน ฮะ เอาเอาเอา โอ้พูดนะ นี่ครับพากันมาซื้อเองมะละกอ พูดนะครับพี่น้องเบิ้งรถโอ้ ถ้า ถ้าผมไปปลูกอยู่แคมป์เนี่ยไม่ค่อยเป็นหน่วยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ จอดปลูกไว้ขายแรงงานไทยครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ สวรรค์สวรรค์ นี่ครับผม แรงงานไทยก็มาหาซื้อมะละกอเลยไว้กิน อ่าเดี๋ยวผม เอาไปกินครับกินให้สุกมัน โอ้ยอยู่ภาคใต้อีกสี่ซื้อไม่ได้ซื้ออย่างเดียวเลยครับพี่น้องที่ทางภาคเหนือ ภาคเหนือไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ โอ้ เป็นไงไง
ยังอุ้ยเลยปาด
เดี๋ยวก็คุยเลยเนาะ เอามาเอาทายตุกด้วยมัน เป่าเอาไปหน่วยนึงอ่ะ
นี่หน่อยหนึงหน่อยหนึง
เฮ้ยหน่วยนึงเหลืองนี่ไงเลยนะ
เออ
เนี่ยป้าดเลย เอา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 นะ นี่ครับ โอ้เต็มถุงเลย เนี่ยครับพี่น้องมีแต่สวนมะละกอได้ครับเนี่ย
นี่เอาบ่นี่
จวน นู่น
จอดปลูกไว้ขายแรงงานไทยครับผม นี่ครับ
เรียบหน่อยหน่อย
เส อู้เอาแม่เอาแม่ปอ พูดเอาไว้กินไหม โอ้เอาเอาหน่ะเลี้ยงหุ้ยเลยนะ
โอ้เลี้ยงข้างเดียว มันเลี้ยงข้างเดียว
ฮะ
เลี้ยงข้างเดียว
พี่เด็กเห็นปะ
เสร็จแล้ว นี่บ่
เออเอาไปให้ทำไมโอ้ ละ โอ้ได้กิน
พอแล้วพอแล้ว
โอ้หัวหน้ามันได้พอแล้วพี่น้อง เฮ้ย ป๊าดหลายบาทอยู่ด้วยนะ
ไม่ขึ้นขายซะ
เนาะ
เฮ้ยเขาคนที่เขาปลูก
เออ เนี่ยครับพี่น้อง จอนปลูกหุ้งไว้ขายคนไทยโดยเฉพาะนะครับเนี่ย ขายคนไทยในอิสราเอลครับผม นี่ครับ โอ้มีแต่สวนมะละกอข้างนั้นเลย พูดนะครับผม
มีคนถึงเรียกอยู่ในแคมป์ ไม่มี
ว้าป้าสวัสดีพี่น้องสวัสดีพูดนะ
ผมซื้อศูนย์สองออก
นี่ครับ
สามสอง ที่ดัง
จอนขายทั่วอิสราเอลด้วยครับเนี่ยพี่น้อง
เลขสามตัวซื้อเอ
นี่ครับผม โอ้สวนครับสวนเนี่ย
พออยู่เพิ่งเคยมา
หางเคยมาเลยเนี่ย โอ้คุณพี่น้อง ว่ามันสามไร่วะปลูกหุ้งอย่างเดียววะ ปลูกหุ้งปลูกพริกไว้ขายแรงงานไทยโดยเฉพาะครับพี่น้อง ครับ โอ้ สะออนไหลพี่น้องสะออนไหล
มึงดิล่ะ
นี่กับบอกพริกด้วยครับเนี่ย
โอ้ย
เนาะ
แต่ตำของคุณค่าขนาดของมัน
เออปลูกไว้ขายคนไทยโดยเฉพาะนี่พี่น้องถึงบอกพริกถึงบอกเขียครับผม นี่ครับ นี่กับบอกเขีย เฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ครับพี่น้องเนี่ย พูดนะครับที่ไม่สวนเนี่ยพี่น้อง สวนหุ้งสวนนี่นี่โอ้ว่าขายได้ ว่าปีละแสนครับเนี่ย ว่าบักฮุ้งอยู่อีสิวกับแพงเนาะ
เก้าบาทได้อยู่
ฮะ
เก้าบาท
โอ้ว่าสาวละห้าสิบเช็คคุณเลยเนี่ย
โอ้ ตายกู
เอาไอ้ลีเลย
โอ้ยมันบริษัทนี้ได้ไหม
ห้าสิบเช็ค
อืม จังน้อยนึงก็หลายบาทเลย
เออ นี่พี่น้องโอ้ สวรรค์หลายสวรรค์หลาย
ว่าก็ยังเอาคนหนึ่งบอกอีกที่นั่น
เนี่ยถุงนี้ประมาณห้าสิบเช็คหกสิบเช็คไปแล้วพี่น้องเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อยหกร้อยแล้วครับเนี่ย นะครับ
สองร้อยหกสิบ
โอ้ บักฮุ้งไหมสวรรค์ไหลพี่น้องสวรรค์ไหล พูดนะครับ แรงงานไทยมาหาอยู่หากินเด้อนะครับพี่น้อง
ชีวิตน้อยไง
วันหยุดมันเนี่ยหมากทับทิม นี่ครับ
โอ้มันเน่าหมดแล้วบ่นี่
โอ้สวรรค์สวรรค์ เก็บเอาเก็บเอาพูดนะ
มันเน่ามันเน่าบ่นี่
บอกว่ามันเอาทุบเบิ้งตัวกินเบิ้งตัว
นี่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 
นะครับ นี่การใช้ชีวิตในอิสราเอลหาอยู่หากินที่เลยครับพี่น้อง วันหยุดเนี่ยครับผมนะครับ พูดนะโอ้เอาเอาเรียกเอา พูดนะพี่น้อง เก็บไปไว้กินครับผม พูดเก็บเอาเก็บเอาเออ โอ้คัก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 เออ กูหน่อยพี่น้อง
ไอ้หัวหน้าที่ตนไปเอาน่ะมันเบิดหรอบ่
อืม
โอ้มันเบิดแล้วขอไปเอาจนเบิดแล้ว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาคุณนะโอ้
เบิดแล้วบอกของเรา กระสอบหนึ่งเบิดแหละ
โอ้ยังเหรอ โอ้ยโมมันยังอยู่บ่ โยก็มาอีกเด้
นี่ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลที่เราครับพี่น้องวันหยุดก็หาอยู่หากินที่เราครับผม
โจไปเอาอยู่เบิดแค่ผักค่าเข้มบ่แนวหน่วยใหญ่
นะครับ
เงี้ยเงี้ยเงี้ยแล้วมาบอกว่าเปลือกหนาบ่
แนวเหลือง
พี่ได้ไม่ได้เกี่ยวไปเพิ่มหลายแล้วนะ
พอพอแล้ว
ฮะ
พอแล้วแหละ
พอแล้ววะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้คุณพี่น้อง นี่ครับพากันไปหาซื้อผักฮุงมา กลับมาหาผลไม้ไปกินพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล